รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ความหรูหราและงดงามของเสื้อผ้าอาภรณ์ซ่อนเรื่องราวต่างๆ ไว้มากมาย ทั้งในด้านศิลปะและวัฒนธรรม แม้ว่าการแสดงศิลปะนั้นจะอยู่คนละซีกโลก อย่างเช่นโอเปร่าจากประเทศฝรั่งเศสและการแสดงโขนของไทย
เสื้อผ้าอาภรณ์ในการแสดงโขนมีความวิจิตรอลังการอย่างที่ศิลปะการแสดงอื่นไม่สามารถจะเทียบได้ เพราะเป็นเครื่องแต่งกายที่เลียนแบบมาจากเครื่องทรงของกษัตริย์นะครับ เป็นความงามที่ทรงคุณค่าของศิลปะของโลกตะวันออกอย่างชัดเจนเลยนะครับ
ในขณะที่เสื้อผ้าของการแสดงโอเปร่าทางฝั่งตะวันตก ก็ผ่านการสร้างสรรค์อย่างวิจิตรบรรจง ตามแบบฉบับของแฟชั่นชั้นสูงหรือที่เรียกว่าโอกูตู ซึ่งมีเพียงไม่กี่คนที่ทำได้และได้รับการยอมรับ